กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่ สาม ของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับ เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงฟื้นฟูใครที่ป่วยบ่อยนะคะลองทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูนะคะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะมีพลูคาวและก็เคอร์ซิตินด้วยเช่นเดียวกันนะคะใครที่มีเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะหนึ่งกล่องหกสิบเม็ดนะคะ ทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าซื้อสองกล่องลดไปห้าร้อยบาทเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะ มากันที่นะคะความดุเดือดของการประกวดนะครับ Miss Universe Thailand กันต่อเลยนะคะยกนี้เคาะใครแคมเปญถ่ายภาพใต้น้ำซึ่งไปถ่ายที่คอนโดสุดหรูแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะก่อนหน้านี้ทางกองประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ จัดแคมเปญถ่ายรูปใต้น้ำซึ่งสาวงามก็ได้พยายามเต็มที่นะคะซึ่งทางกองประกวดทางกองแม่เนี่ยก็ได้ปล่อยรูปออกมาแล้วนะคะ โดยในเพจต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเว็บทีแพเจียนก็ได้เอามาลงอันนี้อะไรคะเนี่ย <laughs> อันนี้อะไรคะบินเหรอคะ ใต้น้ำเหรอหรือจมน้ำ เออเอองี้สวยเออนะคะคนนี้สวย อ๋ออันนี้เหมือนหนังจีนนะโปเยโปโลเยเอออันนี้ใช้ได้นะคะก็เป็นงานแรกของน้องๆเขาเนาะ อันนี้อุ้ยเหมือนอุ้ยแอบโปนะแต่สวยนะเออโอ้นี่มืออาชีพ นะคะเออเออ นะคะ อันนี้พัทลุงใช่ไหม พัทลุงแหละเออนะคะ เออนะคะ เอาเป็นภาพนะคะเออนะคะค่อยๆจมลงไปเป็นเรือไททานิกนะคะเออนะคะเออนะคะก็แล้วแต่นะแล้วแต่เพราะว่าอันนี้ภาพนี้สวยภาพนี้สวยสุด ภาพนี้สวยสุด ของภูเก็ต จะมีที่สวยๆใช่ไหม มีมหาสารคาม มีอุบลราชธานีมีชลบุรีภูเก็ตแล้วก็สกลนครแล้วก็หนองคาย แต่ถ้าเกิดดูมีพลังเนี่ยก็จะเป็นมหาสารคามกับภูเก็ตนะ แล้วก็อุบลราชธานี แต่ภูเก็ตนี่มัน โดยรวมเนาะ โดยรวมความพริ้วของผ้าโดยรวมมันสวยไงภูเก็ต เห็นว่าชุดว่ายน้ำสวยมากเลยอ่ะ เขาเริ่มปล่อยกันแล้วนะ เขาไม่ได้ปล่อยชุดว่ายน้ำนะเขาเริ่มปล่อยแบบชุดแบบว่า อยู่ที่หัวหินนะเธอ หุ่นเป็น beauty queen ของหุ่นเป็น S อะนะคะ มากันต่อเลยนะคะสำหรับเพจนางงามชี้แม่ปุ้ย ที พี เอ็น นะคะ มงใหญ่มงเดียวแต่เวทีส่งออกมีอีกเพียบเลยนะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้สาวงามในการประกวด Miss Universe Thailand กำลังเก็บตัวและทำกิจกรรมเพื่อชิงนะคะมงกุฎ Miss Universe Thailand แล้วก็จะต้องเป็นตัวแทนสาวไทยในการไปประกวดที่เม็กซิโกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสาวงามที่ส่งไปเหนื่อยไม่ได้หลับไม่ได้ต้องดีดนะคะ เมื่อสาวงามคนไหนได้มงก็จะต้องไปสู่เวทีใหญ่ๆต่างๆในระดับโลกนะคะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ อันแรกที่เขาส่งไปก็คือเวที Miss Universe นะคะเวที Miss Universe นะคะอันที่สองก็คือจะเป็นรองเนาะ Miss Mister เอ่อ Miss ไม่ใช่ Mister Miss Intercontinental แต่เขาซื้อเขาถือ Mister Global ด้วยนะเขาถือ Mister Global ด้วย Intercontinental นะคะแล้วก็ Miss Charm นะคะแล้วก็ Miss Cosmo นะคะ Miss Global นะคะแล้วก็ Miss Planet นะคุณผู้ชมขานะคะ แล้วก็จะมีรางวัลนางเอกช่องวันด้วยนะคะ แต่พระเอกช่องวันน้องไทยได้ไปแล้วเนาะได้เป็นนักแสดงในสังกัดช่องวันมิสเตอร์รอง Mister Global อันดับหนึ่งอะน้องไทยอะนะคะแล้วก็จะมีรางวัลจากช่องวันด้วยได้เข้าวงการบันเทิงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ผู้เข้าประกวดนะคะต่างๆนี่ก็มากันมีหลากหลายเวทีส่งออกกันเยอะแยะมากมายทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ ที พี เอ็น ของแม่ปุ้ยนะคะ ข้ามมาที่เวทีการประกวดเวทีผู้ชายอีกหนึ่งเวที ซึ่งก็ดังระดับโลกด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือการประกวดเวที Mister Supranational สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหนุ่มๆฝั่งเอเชียกันนะคะว่ามีใครบ้างที่หล่อบ้างนะคะ เข้าตากันบ้างนะคะ แถวบนนะคะเห็นกันแล้วพี่เต๋าเห็นภาพเคลื่อนไหวกันมาบ้างแล้วนะคะสำหรับมิสเตอร์อินโดนีเซียนะคะ อินโดนีเซียรอบนี้มาเป็นตุ่มตุ่มตีเนาะน่ารักเชียวนะคะ ลาวนะคะลาวก็ถือว่าหล่อใช้ได้นะคะ เมียนมากระโทยในเว็บทีบอกหล่อมากนะคะ มาแถวล่างนะคะมิสเตอร์ฟิลิปปินส์มิสเตอร์ฟิลิปปินส์คนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นเพื่อนกับฉันในไอ ไอ จี Story มาหลายปีแล้วนะเธอ เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ แล้วก็ตอนหลังน้องเขามาได้ตำแหน่ง Mister Supra ฟิลิปปินส์นะคะ คนนี้หล่อนะคะ หล่อมาก แล้วก็ไทยแลนด์ของเราน้องโจ้นะคะ แล้วก็เวียดนามนะคะ อืมนะคะ ก็หล่อหลายคนเพราะว่า Mister Supra เนี่ยนอกจากจะต้องหุ่นดีแล้วทำกิจกรรมได้แล้ว ภาษาก็สำคัญด้วย ภาษาสำคัญด้วยนะคะเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าการประกวดจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนสำหรับการประกวด Mister Supra นะคะ National นะคะในครั้งนี้ และตัวแทนจากเอเชียจะสามารถฝ่าฟันผ่านเข้ารอบไปได้กี่ประเทศ อันนี้ที่เอามาให้ดูนี่ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แคนโบเดียไม่มีเหรอรัน หรือไม่ได้ส่ง เหมือนไม่ส่งเนาะไม่ได้ส่งหรือเปล่านะคะเอออันนี้เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่หล่อๆเลยก็จะมีไทยแลนด์กับฟิลิปปินส์เนาะแล้วก็เมียนมากับลาวหล่ออยู่ด้วย อืมแต่เรื่องหุ่นนะ ต้องระวังเวียดนามนะผู้ชายเวียดนามหุ่นดีมาก ฉันบอกเลย ผู้ชายอินโดผู้ชายเวียดนามหุ่นดีมาก พวกนี้เขาเล่นออกกำลังกายแบบ สู้ตายอ่ะ นะคะแต่ถ้าหล่อฟิลิปปินส์ไทยแล้วก็ ลาวแล้วก็เมียนมาแต่หุ่นเนี่ยฉันกลัวเวียดนามกับอินโด หุ่นฉันกลัวเวียดนามกับอินโดเพราะฉันเห็นล่าสุดแต่ภาพเคลื่อนไหวอ่ะอินโดออกกำลังกายทั้งวันเลยนะเธอ เล่นฟิตเนสที่ที่กองประกวดทั้งวันเลยอินโดนีเซียนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาแข็งแรงลึกถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะมีภูคาวเคอร์ซิตินนะคะที่จะไปช่วยทำให้ร่างกายของเราสามารถที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ใครเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคะไม่ใช่ยาแต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่องลดพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นสนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวนะคะเรามีข่าวของใครอ่ะนะคะ อะไรอ่ะ ที่พี่ตพี่ต้อมฟ้องใช่ไหม เขาฟ้องแล้วก็เจ้าของเลอลักเนี่ยพี่ปิ๋มแกก็ร้องห่มร้องไห้แกเสียใจนะคะ แกไลฟ์สดไปด้วยแล้วแกก็ร้องไห้ไปเลยนะคะอ่ะจะเป็นยังไงต้องติดตามและจะมีทางออกได้ไหมก็ต้องรอดูกันช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ